สวัสดีครับ ช่างบ่มแก๊สครับ วันนี้ผมจะมาให้ลูกชายผมเป็นคนถอดใบพัดลมนะ ใบพัดลมสำหรับคนบางคนที่จะถอดใบพัดลมเพื่อจะล้างเพื่อจะอะไรนี่ เดี๋ยวดูให้เด็กเป็นคนทำ เดี๋ยวดูว่าเขาจะถอดใบพัดลมได้ไหม ลองดูสิ ต้องถอดปลั๊กออกก่อน ถอดปลั๊กออกก่อน ถอดใบพัดลมเพื่อจะไปล้างทำความสะอาด ดูสิว่าเขาจะทำได้ไหม ไม่ใช่เป็นการโชว์หรอก แต่มันมีวิธีการของมันอยู่ ถ้าเป็นแม่บ้านธรรมดาอาจจะไม่รู้ นี่ ดูดิ เดี๋ยวแกะได้ไหม มันแข็งมาก เห็นไหม อืดนะ ปกติเราต้องปลดล็อกนี่ นี่ไม่ได้เห็นไหม ไม่มีความสามารถแกะเนี่ย ถ้าเป็นแม่บ้านจะได้ไหม เอาลองถ่ายพ่อมา วิธีการแกะก็คือเนี่ย เปิดเอาแค่นี้เอง ถอดออกแล้ว อันนี้แกะใบออกนะ แกะใบออก อืด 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 วิธีการหมุน หมุนไปทางไหนเมื่อกี้ หมุนไปทางตามเข็มนาฬิกา มันถึงจะออก ปกติมันต้องหมุนทวนเข็มไหม ถ้าเป็นน็อต แต่อันนี้มันจะเป็นการหมุนตามเข็มนาฬิกาถึงออก บางคนหมุนทวนเข็มไป โอ้ย แน่นจังเลย เอาไม่ออกเลย เห็นปะ นี่วิธีการง่ายๆ โดยลูกช่าง